ท่านผู้ชมครับ พามาเที่ยวงาน Amazing Phuket Surf Festival สองพันห้าร้อย สองพันสอง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Beach Break กมลานะครับ ก็พามาดูงานงานวันนี้เป็นงานวันแรกนะครับ ท่านผู้ชมครับผม เป็นงานจะมีการแข่งขัน surfboard นะครับ ซึ่งมีชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ เข้าการแข่งขันนะครับผม ก็เป็นกิจกรรมส่วน ส่วนท้องถิ่นกับน่าจะส่วนท้องถิ่นกับการท่องเที่ยวนี่แหละครับนะครับ ก็มาดูน่าจะผ่าน เพิ่งจะเริ่มงานวันนี้วันแรกนะครับ ไม่ทราบว่าเปิดงานหรือยังนะครับผมนะครับผม ก็มีบูธร้านอาหารแต่ละภาคเอกชนแต่ละหน่วยนะครับ ก็มีมีหลายอย่างนะครับ มีภาคเอกชนโรงแรมอะไร ก็มีเยอะนะครับนะครับ แล้วก็นี่ยากมากนะครับที่จะจัดงานกิจกรรมอย่างนี้ในหน้าพายุนะครับผม ซึ่งทุกๆปีก็จะเงียบเหงานะครับ ปีนี้ครึกครื้นนะครับผม เป็นงานที่อ่าไม่เคยจัดช่วง low season หรือหน้าพายุมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูจุดที่มีการแข่งขัน surfboard กันนะครับ อาจจะไกลหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้ก็ สิบโมงเศษๆนักท่องเที่ยวก็ก็เริ่มทยอยลงมาอาบแดดกันนะครับ ช่วงนี้ก็จะอาจจะยังไม่เยอะนะครับ จะเยอะส่วนมากก็ช่วง ช่วงบ่ายๆนะครับ นักท่องเที่ยวจะเยอะนะครับ นี่มาดูจุดที่ที่จะพาไปชมส่วนที่มีการแข่งขันเซิร์ฟเซิร์ฟบอร์ดกันนะครับ ก็ส่วนนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีนักเล่น surfboard ทั้งคนไทยและต่างชาติปะปายนะครับ เขาอาจจะไกลหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมครับ แต่ไม่แน่ใจว่าปักช่วงนี้lifeguard ยังปักธงแดงอยู่นะครับ แต่เล่นได้เฉพาะคนที่เล่น surfboard ได้เท่านั้นนะครับ มาดูกันนะครับผม นี่ก็มีชาวต่างชาติที่ มาสนใจที่จะเล่นเซิร์ฟบอร์ดนะครับ เขาก็มีการสอนการเล่นด้วยนะครับ ว่าต้องมีวิธียังไง น้ำหนักตัวไปทางไหนเกาะอะไรบ้างนะครับ เพราะว่ามันต้อง มันต้องรู้รู้วิธีการเล่นนะครับ ถ้าคนเล่นไม่เป็นก็คือ ไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับข้างในนี้ส่วนนี้ก็จะเป็น โรงแรมของเอกชนเขานะครับ ซึ่งโรงโรงแรมมันมีสองโรงแรมทางนี้อ่ะ นักท่องเที่ยวจะเยอะมากๆนะครับ มีตลอดทั้งปีนะครับ ซึ่งส่วนส่วนนี้ก็จะเป็น สระว่ายน้ำของโรงแรมเขานะครับ ส่วนมากโรงแรมนี้แขกมีทั้งปีแล้วก็ มีแต่คนแก่ๆทั้งนั้นนะครับ เป็นลูกค้าเก่าๆทั้งนั้นเลย ครับผม นะครับจะเห็นหอคอย เวลาเขา มีการแข่งขันเขาก็จะมีหอคอยนะครับเดี๋ยวผมกำลังเดินไปดู ส่วนโน้นก็น่าจะเป็นสตาฟทีมงานที่จัดงานนะครับ นะครับ นะครับส่วนเป็นนี่ก็มีการกระจายเสียงด้วยแล้วก็ นะครับก็เป็นน่าจะเป็นชมรมเซิร์ฟ บอร์ดหลายแห่งนะครับ ที่มาร่วมจัดงาน วันนี้นะครับผม ส่วนการแข่งขันนั้นยังไม่เริ่มนะครับ ส่วนการแข่งขันยังไม่เริ่มนะครับ นะครับการแข่งขันยังไม่เริ่มนะครับ ไม่ทราบว่าเขาจะเริ่มกี่โมงก็ไม่มี แผนกำหนดการอะไรมาให้ดูละครับผม นี่ก็เป็นนักวินเซิร์ฟชาวไทย เป็นคนวัยรุ่นซะหน่อยนะครับ นะครับส่วนกรรมการที่จะดู ก็จะอยู่ตรงโน้นนะครับ ส่วนเต็นท์นี้น่าจะเป็นเต็นท์อำนวยการนะครับ ลองมาดู ส่วนที่ นักวินเซิร์ฟที่จะเล่นกันนะครับ ตรงจุดแดงๆโน้นนะครับน่าจะเป็นจุดที่ ที่น่าจะเริ่ม จุดที่จะเล่น surfboard ได้นะครับผม
ไวดับ
นะครับ
โอ้โห
เต็นท์
มาเอาแล้วโชว์จะโชว์ฟอร์ม
ก็จัดกิจกรรมการท่องเที่ยวนะครับ
เอาย้ำกติกานะครับจาก
เอาละพอแค่นี้ดีกว่าเพราะเสียงดัง
เรื่อง priority นะครับอย่าลืมนะครับ